ญาติกสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่คินชกาวาสในวงเล็บ มหาปราสาทที่สร้างด้วยอิฐ ใกล้บ้านพระญาติ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ในที่ลับทรงเร้นอยู่ ได้ตรัสธรรมปริยายนี้ว่า เพราะอาศัยจักษุและรูป จึงเกิดจักขุวิญญาณ ความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงเกิดชราและมรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ เพราะอาศัยจักษุและรูป จึงเกิดจักขุวิญญาณ ความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหานั้นเทียว ดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลือ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชราและมรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ เพราะอาศัยหูและเสียง เพราะอาศัยจมูกและกลิ่น เพราะอาศัยลิ้นและรส เพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะ เพราะอาศัยใจและธรรม จึงเกิดมโนวิญญาณ ความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหานั้นเทียว ดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลือ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชราและมรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ก็สมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่ง ยืนแอบฟังอยู่ใกล้พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคทรงเห็นภิกษุนั้นแล้ว ได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุ เธอได้ฟังธรรมปริยายนี้หรือ ภิกษุนั้นทูลรับว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์ได้ฟังอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุ เธอจงศึกษาเล่าเรียน ทรงจำธรรมปริยายนี้ ธรรมปริยายนี้ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ จบญาติกสูตร อรรถกถาขยายความ ญาติกสูตร มีดังนี้ บทว่าญาติเก ได้แก่ ใกล้บ้าน แห่งหมู่พระญาติทั้งสองฝ่าย บทว่า คินชกาวสะเถ ได้แก่ ในมหาปราสาทที่สร้างด้วยอิฐ บทว่า ธรรมปริยายัง ได้แก่ เหตุแห่งธรรม บทว่า อุปัสสุติ ได้แก่ เข้าไปยืนแอบฟัง อธิบายว่า ยืนอยู่ในที่ที่ตนเข้าไปแล้ว สามารถได้ยินพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ เล่ากันว่า ภิกษุนั้นมาเพื่อจะกวาดบริเวณพระคันธกุฎี ได้ละทิ้งการงานของตนเสีย แล้วไปยืนฟังเสียงประกาศธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ บทว่า อัฏฐสา ความว่า เล่ากันว่า ในครั้งนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ามนสิการ ปัจจยการแต่ต้น ทรงรำพึงว่า สิ่งนี้ย่อมมีเพราะปัจจัยนี้ สิ่งนี้ย่อมมีเพราะปัจจัยนี้ สังขารได้ปรากฏเป็นกลุ่มเดียวกันจนถึงภวัคคพรหม พระศาสดาทรงละมนสิการแล้ว เมื่อจะทรงกระทำการสาธยายด้วยพระวาจา ได้ทรงจบพระเทศนาลงตามอนุสนธิ เมื่อทรงพระรำพึงว่า มีใครได้ฟังธรรมปริยายนี้บ้างไหมหนอ จึงได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุนั้น ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วแล บทว่าอโสสิโน ได้แก่ ได้ฟังแล้วหรือหนอ อีกอย่างหนึ่ง บทว่า อโสสิโน ความว่า ได้ฟังแล้วหรือไม่ได้ฟังเราผู้กำลังกล่าวอยู่ ในบทว่า อุคคัณหาหิ เป็นต้น มีอธิบายว่า ภิกษุฟังนิ่งอยู่ทำให้คล่อง ชื่อว่าย่อมศึกษา เมื่อสืบต่อบทต่อบททำให้คุ้นเคยด้วยวาจา ชื่อว่าย่อมเล่าเรียน เมื่อกระทำความคล่องโดยประการทั้งสอง ให้บรรลุความทรงจำได้ ชื่อว่าย่อมทรงจำไว้ได้ บทว่า อัตถสันหิโต ได้แก่ อาศัยเหตุ บทว่า อาทิพรัหมจริยโก ได้แก่ เป็นที่ประดิษฐานเบื้องต้นแห่งมรรคพรหมจรรย์ วัตตะ ในวงเล็บ ความเวียนว่ายตายเกิด และวิวัตตะ ในวงเล็บ พระนิพพาน เป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วในพระสูตรทั้งสามนี้ ด้วยประการฉะนี้แล จบ จบ อรรถกถาญาติกสูตร อธิบายเพิ่มเติมในคำว่าธรรมสามประการที่ทำให้เกิดผัสสะ คือ อายตนะภายใน หรืออินทรีย์หก อายตนะภายนอก หรืออารมณ์หก และวิญญาณ อายตนะภายในมี หนึ่ง ตาหรือจักษุ สอง หูหรือโสตะ สาม จมูกหรือคานะ สี่ ลิ้นหรือชิวหา ห้า กายหรือกายะ หก ใจหรือมโน อายตนะภายนอกมีหก หนึ่ง รูป สอง เสียง สาม กลิ่น สี่ รส ห้า สัมผัสหรือโผฏฐัพพะ หก ธรรมารมณ์ ธรรมสามประการนี้เมื่อมาประชุมกันจึงเกิดเป็นผัสสะหรือการกระทบขึ้น เนื่องจากในพระสูตรนี้มีคำหลายคำที่เกี่ยวข้องกับองค์แห่งปฏิจจสมุปบาท ผู้อ่านจึงใคร่ขอนำเสนอความรู้เพิ่มเติม โดยนำคำอธิบายมาจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต การแสดงหลักปฏิจจสมุปบาท ให้เห็นความเกิดขึ้นแห่งธรรมต่างๆ โดยอาศัยปัจจัยสืบทอดกันไปอย่างนี้ เป็นสมุทัยวาระ คือฝ่ายสมุทัย ใช้เป็นคำอธิบายอริยสัจข้อที่สอง สมุทัยสัจ คือแสดงให้เห็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทที่แสดงแบบนี้ เรียกว่า อนุโลมปฏิจจสมุปบาท การแสดงในทางตรงกันข้ามกับข้างต้นนี้ เป็นนิโรธวาระ คือฝ่ายนิโรธ ใช้อธิบายอริยสัจข้อที่สาม นิโรธสัจ เรียกว่า ปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท แสดงให้เห็นความดับไปแห่งทุกข์ ด้วยอาศัยความดับไปแห่งปัจจัยทั้งหลายสืบทอดกันไป ตัวบทของปฏิจจสมุปบาทแบบปฏิโลมนี้ พึงเทียบจากแบบอนุโลมนั่นเอง ปฏิจจสมุปบาทมีองค์หรือหัวข้อ สิบสอง มีความหมายโดยสังเขปดังนี้ หนึ่ง อวิชชา คือความไม่รู้ ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ หรือตามในอภิธรรมว่า อวิชชาแปด สอง สังขาร สภาพที่ปรุงแต่ง ได้แก่สังขารสาม หรืออภิสังขารสาม สาม วิญญาณ ความรู้แจ้งในอารมณ์ ได้แก่วิญญาณหก สี่ นามรูป นามและรูป ได้แก่ เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ หรือตามในอภิธรรมว่า นามขันธ์สามบวกรูป ห้า สลายตนะ หรืออายตนะหก ได้แก่อายตนะภายใน หก ผัสสะ คือความกระทบ ได้แก่สัมผัสหก เจ็ด เวทนา ความเสวยอารมณ์ ได้แก่เวทนาหก แปด ตัณหา คือความทะยานอยาก ได้แก่ตัณหาหก มีรูปตัณหาเป็นต้น เช่น ตัณหาในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัสทางกาย และในธรรมารมณ์ เก้า อุปาทาน คือความยึดมั่น สิบ ภพ หรือภาวะชีวิต ได้แก่กรรมภพ และอุปติภพ สิบเอ็ด ชาติ คือความเกิด ได้แก่ความปรากฏแห่งขันธ์ทั้งหลาย การได้อายตนะต่างๆ สิบสอง ชรามรณะ คือความแก่และความตาย ได้แก่ ชรา คือความเสื่อมของอายุ ความหง่อมอินทรีย์ กับมรณะ คือความสลายแห่งขันธ์ ความขาดชีวิตินทรีย์